ค่ะตอนนี้นะคะในห้างก็คือยังมีคนติดอยู่นะคะ ก็ยังมีคนที่เขายิงกันอยู่ในห้างเขาบอกว่าเสียงปืนคือไม่หยุดเลยนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยคือหนีออกมาแล้วนะคะ คนงานหรือว่าใครที่อยู่ชั้นอื่นอ่ะเพราะได้ยินเสียงเขารีบเกณฑ์คนออก แต่ว่ายังมีบางส่วนที่ติดอยู่นะคะ ก็ถ้าใครรู้เรื่องหรือยังไงก็ส่งข่าวได้นะคะ ตอนนี้คือทุกคนมาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์หมดแล้ววิ่งออกมาคือแทบจะเหยียบกันตายเลยอะค่ะ บรรยากาศคือชุลมุนมาก แล้วเราอะเราก็คือว่าเป็นจุดที่แบบกำลังนั่งวินมอเตอร์ไซค์เลยพี่เนี่ยพี่คนนี้เข้าไปด้วยกันเขาก็ไล่เราออกมาตรงนั้นเลย คือน่ากลัวมากจริงๆค่ะ จะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบบว่ามันไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วทีเนี้ยจังหวะที่ว่าเอยอะมีพนักงานอีกคนนึงที่อยู่คู่กันแล้วมันพอมันชุลมุนน่ะมันหากันไม่เจอพี่แล้วแบบเหมือนทุกคนน่ะพยายามจะหาทางออกอะพี่ไปตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วพอยิ่งหาไม่เจอแต่เราอะขึ้นวินมาแล้วแล้วจังหวะนั้นน่ะแม่งเหมือนแบบว่า ฝนคือตกหนักมากแล้วอะตกหนักมากแล้วเราอะก็คือว่าได้ไปอยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเราก็หากันอีกคนไม่เจอแล้วแบบมันก็แบบทั้งแบตหมดทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงว่าเขาโดนอะไรไหม
อืม อืม
ค่ะโดนอะไรไหมอย่างเงี้ยแล้วพอค่ะติดต่อกันได้เสร็จปุ๊บน้องเขาก็บอกเขาก็อยู่ที่ปลอดภัยอีกจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่
แล้ว ค่ะจังหวะที่เราได้ยินเสียงปืนนัดแรกนี่ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ช่วงไหนคะ
คือกาอยู่ตรงบูธขายของอะค่ะมันเป็นของเราอะเป็นห่อหมกย่างก็คือก็กำลังเตรียมของกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยู่ชั้นจี
ใช่อยู่ชั้น G ตรงกรุงเม่อีทอะค่ะพี่แล้วพอได้ยินเสร็จปุ๊บก็คือแบบมันดังเสร็จใช่เปล่าคะแล้วทีเนี้ยมันก็แบบดังต่ออีก2ทีค่ะแล้วคือมันก็มีคนตะโกนอะว่าแบบมีคนยิงมีคนยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วคือจังหวะนั้นมันเหมือนแบบจับแบบว่า แบบจับอะไรไม่ออกแล้วค่ะคือว่าจะต้องวิ่งหนีอย่างเดียวไงแล้วคือ
อืม
ก็วิ่งหนีเอาตัวรอด
ใช่ค่ะแล้วคือมันโชคดีที่ว่าเราอะเป็นพนักงานตรงนั้นน่ะมันจะมีประตูทางออกเป็นโซนพนักงานน่ะค่ะคือเราก็เหมือนไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นอะค่ะแล้วเหมือนเมื่อวานน่ะก็มีคนตะโกนว่าเขาจะปิดประตูทางเข้าทางออกด้วย
อืม อืม
ค่ะแล้วแต่เราอะก็ออกของมาได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คือวินาทีที่เราได้ยินอะเราตอนนั้นเราคิดไหมว่ามันเป็นการยิงกันหรือว่ามันมีอาจจะมีเหตุการณ์การเปิดงานหรืออะไรหรือเปล่า
ที่แรกอะไม่ได้คิดว่ายิงกันค่ะพี่ก็คิดว่ามันเหมือนแบบมันเป็นไฟฟ้าขัดข้องไหมหรือว่าอะไรที่มันแบบปึ๊บอะค่ะแต่พอมีเสียงคนตะโกนอะพี่มันเหมือนสติเราอะแตกแล้วเราคิดไปแบบทุกอย่างเลยคิดเหมือนถึงเหตุการณ์ที่โคราชอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงมั่งคะ
ใจเออ
พี่สภาพจิตใจอะมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วใจมันไม่ค่อยโอเคแล้วคือแบบอย่างเมื่อวานอะเอยโพสต์ TikTok ก่อนเลยเพราะเอยไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แบบเหมือนแบบมีคนบอกตะโกนยิงกันจริงคนกรูกันวิ่งหนีออกเคลียร์ออกแต่เราไม่รู้ว่ายังไงใช่ไม่ใช่ค่ะพี่แล้วก็พอตอนตกเย็นน่ะมันก็เป็น message จาก LINE กลุ่มว่าให้พนักงานกลับบ้านได้เลยค่ะไม่ต้องเข้ามาเคลียร์ของไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วเราก็แบบเหมือนกลับบ้านจนถึงเช้าเนี่ยเหตุการณ์มันก็ยังแบบเราจะปลอดภัยเปล่าวะในการเข้ามาแล้วลูกค้าก็คงเหมือนกันน่ะค่ะเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนทักมาแล้วว่าไม่กล้าเข้ามาซื้อของนะ
อืม
ขอเป็นให้ไรเดอร์มารับแทนได้ไหมแล้วเราเปิดร้านไหม ใเราก็คือแบบเราเปิดแต่ว่ายอดขายเราก็กระทบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวานค่ะถึงเรามองว่าการปฏิบัติการของตำรวจเข้ามาในการช่วยเหลือในการเคลียร์คนออกจากห้างหรือในการเข้ามาติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุน่ะค่ะรู้สึกว่ามัน เร็วไหมหรือยังไง
The Best One นี่ต้องให้รปภเลยค่ะให้การ์ดทุกคนแบบว่าเหมือนเขามืออาชีพมากๆค่ะจนเราไม่รู้ว่าด้วยคนไหนตำรวจคนไหนรปภอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้พอออกไปตรงวัดปทุมอะค่ะก็เริ่มมีตำรวจอะค่ะเข้ามาแล้วค่ะเยอะพอสมควรค่ะ
อืม อืม อืมก็คือเหมือนพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเจ้าหน้าที่ที่เป็นรักษาความปลอดภัยของห้างก็คือเข้าปฏิบัติเข้าชาร์จ
ใช่ค่ะเร็วกว่าค่ะคือว่าเคลียร์คนค่ะเคลียร์คนแล้วก็พยายามเหมือนไม่ให้มันชุลมุนแบบมากๆอะค่ะแบบค่อยๆค่อยๆเดินอะค่ะแบบทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะจะรีบแล้วก็แบบเหมือนจะให้คนข้างล่างปลอดภัยค่ะ
มาตรการความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้จากที่เราสังเกตดู
วันนี้ก็เหมือนกับว่ามากขึ้นน่ะค่ะพี่มีการเข้มงวดมากขึ้นน่ะค่ะพี่ทั้งประตูพนักงานเองแล้วก็ประตูข้างหน้าเองอะค่ะ
อืม ยังไงบ้างคะ
ประตูพนักงานก็คือจะมีการเหมือนว่าแบบตรวจจับตรวจเช็กอะไรด้วยอะค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมือนเข้มขึ้นกว่าทุกๆวัน
ใช่ค่ะวันนี้ทุกคนน่าจะเหมือนกับตกใจแล้วก็อยากจะให้มันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วอะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ชั้น G นะคะ
3ไข่ค่ะไข่ ค่ะชั้น
ครับ
G บุฟเฟต์อีทค่ะ
ครับ นะครับ ก็แต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวมาเลย เอาเอ็นไง